สวัสดีครับ มื้อนี้ผมตาพลคนรักต้นไม้ พอดีมาบ้านของคุณครูอุดร อุดร แขมคำนะครับ พอดีมาเห็นเสื่อของตาพลสมัยเป็นอันนั้นนายกแหม นี่ โอ้ย นายทองสุข ศรีมนทอง นายกทองสุข ศรีมนทอง สมัยบ่ทันได้เปลี่ยนชื่อเด้ โอ้ย อันเดี๋ยวหันมาทางพี้ก่อน อันลุงครูเป็นคือยังเด็กจะเก็บเสื่อไว้ด้นเลย
มันก็เสื่อหลาย มันก็เก็บมาใส่แน่ เพราะมันเสื่อหลายโต ใส่เกิดประโยชน์
ปี 48 เด้เนี่ย
48 เอ้า
ปี 48 กินละที่ 48
ก็ใส่แน่ บ่ใส่แน่
โอ้ เสื่อหลายตัวคือว่าล่ะเนาะเจ้าก็เสื่อหยังก็เสื่อหยัง
แต่คน ใส่แล้วก็ซักไปเลย
เพราะว่าเป็นอันนั้น เป็นผู้ตัดสินเนาะเป็นผู้ตัดสินก็เลยได้เสื่อมาหลาย
ตัดสิน
ไปบ่อนหั้นก็ได้ ไปบ่อนนี้ก็ได้ เอาแล้วโปรแกรมต่อไปนี่มีบ่ของออกจากของแขมแล้ว
บ่รับ ทั้งพุ่นเขาก็มันเฒ่าละ
โอ้ รับได้แขม
แขมก็ยังบ่รับ
เอาแขมบ่ได้รับมาเมื่อกี้ พอดีผมบ่ได้เข้าไปเบิ่ง
เป็นโฆษก
โอ้
ทางวิธีการ
โอ้ อาศัยเสียงตัวดี
บ่ อาศัยแต่งนั่นแต่งให้เขา
เออ ครับ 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 ขอบคุณครับผม โอ้ ผมเก็บเสื่ออันนั้นของตาพลไว้
ถามหลายไปเพื่อเนี่ย เขาเฮ็ดงานเฮ็ดจ้างเจ้าเซาแล้วบ่ เซาแล้ว ของทีมงานบ่แข็งคือเจ้าของบ่ได้
เออ สุดยอด สุดยอด
มันเริ่มพันหลายนู่น
เยี่ยมมาก โอ้ แต่ว่าบ้านของลุงครูอุดร แขมคำเนาะ เพิ่นก็ปลูกของเบิดเด้นี่ ของอยู่ของกินเพิ่นหลายหลายแหม โอ้ย พุ่น เต็มหมดเลย อันของอันคุณพี่สำราญเพิ่นก็เฮ็ดเป็นผักออร์แกนิกด้วยเนาะ ก็มีเยอะแยะเลยของเพิ่นแหม โอ้ย แล้วเพิ่นบ่เสียเปรียบ อันนั้นเสียนี่เที่ยวตัวนี้ มื้อนี้มาได้คลิปอีกคลิปหนึ่งครับ นี่สวยๆ เลย แหม เยอะแยะเลยนี่ ของอยู่ของกิน ตัวนี้เป็นจั่งใดเนาะ คือสีใต้ๆ นี่ บ่ผ่านแนวใดบุนี่ โอ้ย เยี่ยมเลย โอ้ย กำลังถ่ายคลิปอยู่คุณพี่
กินข้าวกับหมอลำอยู่
เออ พี่สำราญเพิ่นอันนั้นก่อน เดี๋ยวเพิ่นมาก่อน เอ้ย ผมมาก่อน
ใช่
พี่เนี่ย พี่มาทีหลัง นี่ครับ ชีวิตหมอลำก็เป็นจังซี่แหละนะครับ หลังจากลำแล้ว ยามมื้อเช้าก็ต้องมาหาข้าว
เอาห้องหั่นละ
มื้อนี้ถืกผู้ใจดีแฮงเลย
นอนลงเลย นอนลงเลย
อันคุณครูนะครับ คุณครู อันครูสำราญ แขมคำนะครับ เป็นคุณพี่สำราญ แขมคำเนาะ ให้ไปกระสอบหนึ่งบักใหญ่นะครับ
โอ้ย ก็ลงมาแน่แบบเนี้ย
ยามมื้อเช้ากับยามมื้อคืนบ่คือกัน
เออ
โอ้ย มันจะซักกับคน
ง่วงนอนหลายเลย
ตามคนละบท
เอ้ย
ยามมื้อคืนละยาวอยู่เยาะๆ เห็นบ่ล่ะ
อันแผนกคุมเสียงเนี่ยพี่ยง
เออว่า
คุมเสียงแล้วก็ลำพร้อมได้ ได้สองต่อนะ
ที่จริงอะ แต่คน
ครับ
ที่จริงผมไม่อยากเล่นหมอลำเลยเนี่ย
เป็นหยังที่ไปเฮ็ดหยัง
ที่นี่หมอลำ ยามเวลาเขาเล่นดนตรีน่ะ มัน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มันไม่
กระท่อนกระแท่น
มันใช่ มันกระท่อนกระแท่นตัวแม่นอีหลี
ครับ
อยู่เด้อ อันบันทึกอันนั้นน่ะ เพราะว่าพี่น้องเขาขอหลาย
แล้วไปที่นี่ไอ้ทางหมอลำน่ะ คันเจ้าหมอลำสั่นหมอลำสั่น โอ้ยตาย
แต่ว่าเครื่องเสียงดีแฮงเลย ดังดีแฮงเลย
ดังนะ
โอ้เนาะ
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่ว่าสิบอกว่าให้เพิ่มเสียงอีกแน่
ขอว่าเซเว่น
เนาะพี่สำราญนั่นลงไปตะเต้นอีหลีเด้
โอ้ย มันอดบ่ได้
เออ มันเครื่องเสียงมันดี
ปลุกอะแม่ แม่บ่ทันตื่นอยู่นี่ แม่บ่ทันตื่น
เครื่องมาแซมก็แรงสินะ
เออได้ โอ้บ่
จะนั่งม่วนแท้
เออ เออ โอ้ เข้าใจว่าแต่เครื่องแซม
เออ บ่จะเพิ่นฉลองกีฬาบ่
อ๋อ
เขาบ่งามเด้อ
โอ้ย ปานนี้ละ
ว้าย บ่ได้ทาแป้ง คันเขาทาแป้งสิงามกว่านี้
อันพี่สำราญครับ พี่อุดรนี่เพิ่นอันเฮ็ดนาแบบ
เกษียณแล้วติ
ผสมผสาน
60 67 ปีแล้ว เกษียณมาได้ 7 ปีเลย
เฮ้ย มันแม่นอยู่บ่ คน 67
คันนี้ก็ยังว่าหน้าตายังอันนี้เลย บ่อันนั้นเลย
โจร 500 นี่
เออ โจร 500
ฆ่าแล้วปล้น
รักษาสุขภาพดี
ฆ่าแล้วปล้นข่มขืน
นี่ก็สิออกไปสอบ
คนม่วน เอาคนม่วนตลกเฮฮา
เออ ยังบ่ทันได้อาบน้ำ พี่สำราญทันได้อาบน้ำอยู่
บ่ทันได้อาบน้ำแต่งตัวเลย
เพราะว่าต้องไปโรงเรียน
นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ
ครับผม ครับ ขอบคุณหลาย
เดินทางไป
เดี๋ยวมื้อแลง มื้อแลงจั่งสิไปเล่นบ้านไหน ต้องถามนานิดก่อน
อ๋อ จัดลงให้แม่นบ่ นั่นนี่เป็นคนจัดอันนี้
ครับ
สุดยอดมากนะคะ ขอตัวไปตามสวน
ครับ ขอบคุณ
ครับ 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 ขอบคุณคุณพี่ครับ ผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ